Teacher Pay Teacher หรือที่เรียกสั้นๆว่า T P T นะครับ เป็นเว็บซื้อขายสื่อการเรียนการสอนนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์นะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นครูนะครับ ก็สามารถขายได้นะครับ จะมีครูนะครับมากกว่า เจ็ด ล้านคนทั่วโลกนะครับ ที่ทำการซื้อขายสื่อการเรียนการสอนนะครับ เรากดเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงส่วนแรกก่อนนะครับ จะเป็นเรื่องของ format นะครับ ในส่วนของ format ก็จะมีหลากหลายนะครับ มีทั้ง Microsoft มีทั้ง Excel นะครับ พี ดี เอฟ รูปภาพ วิดีโอนะครับ Audio หรืออื่นๆครับ เยอะแยะนะครับ ซึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับ ก็จะเป็น Excel นะครับ Google App นะครับ แล้วก็ พี ดี เอฟ นะครับ จะเป็น สาม format ที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำสาม format นี้กันนะครับ ถัดมาจะเป็นเรื่องของเกรดนะครับ ซึ่งเกรดที่เราจะทำขายกันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ พี เค นะครับ ไปจนถึงเกรด สิบสอง นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ส่วนนี้นะครับจะเป็น Common Core Standard นะครับ ของ ยู เอส นะครับ จะมี สอง วิชาหลักๆนะครับ ก็คืออังกฤษนะครับ แล้วก็คณิตศาสตร์นะครับ เราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เลือกเกรดนะครับ แล้วก็ไปเลือกโดเมนนะครับ ว่าต้องการหัวข้ออะไรนะครับ แบบนี้ ถัดมาจะเป็นเรื่องของ subject นะครับ ตรงนี้ก็จะมีหลายหมวดหมู่ให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะนะครับ Music อังกฤษนะครับ Holiday Season Math นะครับ หรือเป็นวิทยาศาสตร์ครับ เราสามารถกดเลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกหัวข้อย่อยนะครับ ว่าต้องการเรื่องอะไรนะครับ แบบนี้ ถัดมาจะเป็นเรื่องของการกรองราคานะครับ ตรงนี้ เราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับว่าต้องการ range ราคาเท่าไหร่นะครับ เป็นแบบฟรีต่ำกว่า ห้า เหรียญหรือเปล่า หรือว่า ห้าถึงสิบ เหรียญนะครับ หรือมากกว่า สิบ เหรียญ หรือว่าขายทั้งหมดนะครับ เราเลือกได้ตรงนี้นะครับ ถัดมาจะเป็นส่วนของ Resource Type นะครับ จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมไปเจอบทความนะครับ ของคนนี้นะครับ เขาชื่อว่าอ่าริเวล่านะครับ จะสังเกตเห็นว่าข้างบนตรงนี้นะครับ เรายังไม่ได้ทำการค้นหา keyword หรือว่าค้นหาใบงานต่างๆนะครับ งานของเขานะครับ ติดอันดับสองนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูบทความเกี่ยวกับอ่าของของเขากันก่อนนะครับ ชื่อของเขาครับก็คือคริสเตียนริเวล่านะครับ ตรงนี้ ในปี สองพันสิบสอง นะครับสามีของเขานะครับ ตกงาน เขามีภาระที่ต้องเลี้ยงดูครอบครัวถึง สี่ คนนะครับ ซึ่งรายได้ของเขานะครับ ไม่เพียงพอนะครับ ซึ่งริเวล่านะครับ จะเป็นครูประถมนะครับ จากนั้นเขาก็โดนยึดบ้านนะครับ แล้วแล้วก็ต้องออกไปเช่าอยู่นะครับ แล้วก็มีเพื่อนสนิทของเขานะครับ มาแนะนำว่าลองทำสื่อการเรียนการสอนขายออนไลน์ดูสิ เพราะว่าเพื่อนของเขาไปเจอบทความครับว่า มีครูนะครับ สามารถทำเงินได้หนึ่งล้านเหรียญนะครับ จากการขายสื่อการเรียนการสอนนะครับ ออนไลน์ ริเวล่าเลยตัดสินใจนะครับ ว่าลองขายดูนะครับ โดยการขายงานที่เว็บไซต์ Teacher Pay Teacher นะครับ ริเวล่าได้เงินก้อนแรกนะครับ สามสิบ เหรียญนะครับ จากนั้นนะครับภายใน หนึ่ง ปีนะครับ เขาเขาสามารถจ่ายค่าใช้จ่ายได้นะครับ จากเงินที่ได้จาก Teacher Pay Teacher นะครับ แล้วก็หลังจาก สอง ปีนะครับ เขามีเงินมากกว่ารายได้ของครูนะครับ ตอนตอนนั้นอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ แล้วก็หลังจาก สิบ ปีนะครับริเวล่าติด หนึ่งใน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ของ seller ที่ขายบน Teacher Pay Teacher นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าของคุณริเวล่านะครับ เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูนะครับ ก็คือร้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดตรงนี้เข้าไปดูนะครับ เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ อ่า ก็จะเหมือนกันนะครับ คนเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาคำนวณนะครับว่า งานนี้ของเขานะครับ เขาทำเงินไปแล้วเท่าไหร่นะครับ เขาขายอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ มีรีวิวทั้งหมดอยู่ สี่สิบจุดสอง นะครับ ก็ประมาณ สี่หมื่นสองพัน นะครับ ผมจะเข้าไปที่ Calculator นะครับ แล้วก็จะคำนวณนะครับ อ่ะ สี่ รีวิวนะครับ สี่หมื่นสองพัน นะครับ คูณกับราคาขายนะครับ สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ อ่า โดยค่าเฉลี่ยนะครับ กว่าจะได้หนึ่งรีวิวนะครับ ต้องใช้คนประมาณ สิบถึงสามสิบ คนนะครับ ถึงจะได้หนึ่งรีวิวนะครับ ดังนั้นผมจะคูณสิบนะครับ เขาทำเงินไปแล้ว เจ็ดล้านกว่าเหรียญนะครับ ซึ่งงานของเขานะครับ อ่า อ่า งานชื่อนี้นะครับ เขาทำการพับบิดหรือว่าลงขายนะครับ เมื่อ สองพันสิบสี่ นะครับ ในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวผมมีสอนครับ วิธีการดู เดี๋ยวทำการขอย่อแป๊บนึงครับ จะได้รู้ว่าชื่อตรงกันหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับ ชื่อตรงกันนะครับ ตรงนี้ เป็นงานเดียวกันนะครับ ตั้งแต่ สองพันสิบสี่ ใช่ไหมครับ ตรงนี้ สองพันสิบสี่ ก็ประมาณ สามสิบ กว่าบาทนะครับ ผมคิดไป สามสิบ กว่าบาทแล้วกันนะครับ ผมคูณ สามสิบ นะครับ เขาทำเงินไปแล้ว สองร้อยสิบหก ล้านกว่าบาทนะครับ เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวลองหาร ผมจะหาร สิบ นะครับ เขาขายมาแล้ว สิบ ปี ก็คือตั้งแต่ สองพันสิบสี่ นะครับ ถึง สองพันยี่สิบสี่ ผมหารไป สิบ นะครับ ปีหนึ่งเขาขายได้ ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ ลองหาร สิบสอง ครับ เป็นเดือนนะครับ เดือนละ ขายได้เดือนละ ล้านแปดนะครับ หาร สามสิบ เขาขายได้วันละ หกหมื่น กว่าบาทนะครับ แค่หนึ่งใบงานตรงนี้นะครับ แล้วในร้านของเขาครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีกี่งานนะครับ เขามีทั้งหมดอยู่ หนึ่งพัน กว่างานนะครับ ซึ่งแน่นอนเลยครับว่าเดือนเดือนหนึ่งของเขาอะหลักล้านนะครับ เก่งมากๆครับคนนี้ จากการที่ชีวิตพลิกผันนะครับ แล้วก็เจอวิกฤตสำหรับสินค้านะครับ หรือว่างานที่เราขายใน Teacher Pay Teacher มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ